Dogecoin ราคาพุ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากการเข้าซื้อ Twitter ของคุณ Elon Musk นั่นเองนะครับผม ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไง แล้วก็อนาคตของ Dogecoin เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนักเทรดคริปโตหรือว่าจะเป็น Forex ทุกคนนะครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ ห่างหายจากพวกเหรียญ Dogecoin ไปนานนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมทำเนี่ยก็เป็นช่วงปีที่แล้วเลยนะที่ Dogecoin กับ Shiba Coin เนี่ยกำลังโด่งดังนะครับ แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของเหล่าเทรดเดอร์หลายๆคนเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนยังไม่ดูสามารถไปติดตามได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็คงทราบถึงเหตุการณ์ดีแล้วนะครับว่า Dogecoin เนี่ยก็ เกิดเหตุการณ์ที่ราคาพุ่งนะครับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดหลังจากการเข้าซื้อ Twitter ของคุณ Elon Musk นั่นเองนะครับผม ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู Timeline กันสักหน่อยนะครับ เผื่อว่า ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดมานานแล้วเนาะที่ Dogecoin เนี่ยโด่งดังมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู Timeline กันสักหน่อยว่า Dogecoin ทำไมถึงดัง และทำไมผู้คนถึงให้ความสนใจกันนะครับ เดี๋ยว เนื้อหาถัดไปเนี่ยผมก็จะพาไปดูในเรื่องของเหตุการณ์ที่คุณ Elon Musk เนี่ยเขาซื้อ Twitter นะครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับ Dogecoin ยังไง เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์นี้นะครับผม แล้วก็หัวข้อสุดท้ายผมก็จะพาไปดูว่าอนาคตของ Dogecoin เนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ไหมนะครับ แล้วราคาณปัจจุบันเนี่ยถ้าดูในเชิงของเทคนิคเนี่ยราคามันจะมีโอกาสเติบโตไปในภายภาคหน้าไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนกราฟ Dogecoin นะครับ บน TradingView นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนนะครับว่า ช่วงเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อย่างเช่น เมื่อช่วงถ้าเพื่อนๆดูกราฟด้านล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกวันที่นะครับ เมื่อช่วงประมาณเดือนเมษายนปีที่แล้วเนี่ยทำไม Dogecoin มันถึงเติบโตได้มากขนาดนี้ ทำไมราคาเหรียญถึงพุ่งขนาดนี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเพื่อนๆก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่าเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันโด่งดังได้ก็เพราะว่า มีสองบุคคลนะครับ ซึ่งสองบุคคลเนี้ยก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่ช่วยผลักดัน Dogecoin เนี่ยให้เป็นที่รู้จักในแวดวงคริปโตมากขึ้นนะครับ ซึ่งบุคคลแรกก็ ไม่เป็นใครที่ไหนละครับ ก็คือคุณ Elon Musk นั่นเองนะครับผมผม ซึ่งบุคคลที่สองเนี่ย ถ้าใครติดตาม Twitter เนี่ยก็จะรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งชื่อ Twitter ของคนนี้ก็จะชื่อว่า ดับเบิลยู เอส บี Chairman นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก็คือคนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็ เป็นสาเหตุหลักเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ราคาของ Dogecoin เนี่ยพุ่ง ขึ้นสูงในเพียงเวลาแบบสั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง การที่ผู้ใช้ Twitter คนนี้เนี่ยซึ่งมีผู้ติดตามประมาณหลายล้านคนณ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ไม่รู้ว่าถึงล้านหรือยังนะครับ แต่ณปัจจุบันที่ผมเช็คดูเนี่ยก็ประมาณเกือบล้านคนแล้วแหละนะครับ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ปลุกกระแสโดยทวิตข้อความสั้นๆนะครับ เมื่อในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่แหละเขาโพสต์ว่า เอ๊ Dogecoin เนี่ยจะขึ้นไปถึงหนึ่งดอลลาร์หรือเปล่านะ ซึ่งเพื่อนๆก็คงทราบดีนะครับว่าบุคคลที่มีอิทธิพลขนาดนี้โพสต์แบบนี้แน่นอนว่าราคา Dogecoin ก็ พุ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละเนี่ยกราฟก็พุ่งขึ้นไปเลย นะครับ แล้วก็บวกกับช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเทรนขาขึ้นของคริปโตด้วยนะครับ อย่างเช่นพวก Bitcoin Ethereum หรือจะเป็นเหรียญอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้นพอดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Dogecoin ก็จะมีแรงผลักดันพวกนั้นด้วยนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณ Elon Musk เองนะครับก็ให้ความสนใจเหรียญนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไม Elon Musk ถึงชอบเหรียญนี้เขาอาจจะชอบหมาชิบะก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่ง Elon Musk เนี่ยเขาก็โพสต์ถึงเหรียญนี้บ่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยก็ทำให้ราคาเหรียญเนี่ยพุ่ง จากจุดต่ำสุดนะครับไปสู่จุดสูงสุดก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง Timeline นะครับ แล้วก็ ช่วงทำช่วงว่าแบบทำไม Dogecoin เนี่ยถึงเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนนะครับ ก็ถ้ามาช่วงในปัจจุบันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบข่าวกันดีเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพื่อนๆก็คงทราบกันแล้วแหละว่า Elon Musk เนี่ยได้ทำการซื้อ Twitter นะครับผมด้วยจำนวนเงินเป็นล้านล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับ Dogecoin กันแน่ แล้วทำไม Dogecoin ต้องราคาพุ่งด้วยนะครับ ซึ่ง เหตุผลหลักที่ Elon Musk ซื้อ Twitter เนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากจะให้อิสระแล้วก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลนะครับ ซึ่ง นี่ก็อาจจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่มีการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อคริปโตต่างๆที่ สามารถสามารถที่จะซื้อพวกเหรียญต่างๆ ภายใน Twitter ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นแพลตฟอร์มใหญ่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ Digital Asset ภายในแพลตฟอร์มนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่ง พี่แกก็อาจจะกำลังทำ Twitter เนี่ยให้เป็น แหล่งพวก เอ็น เอฟ ที แล้วก็ Crypto Social Marketplace นั่นเองนะครับ ซึ่งผู้คนก็สามารถที่จะ ใช้จ่ายสกุลเงิน Asset ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะ Socialize ไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเหมือนไปตลาดสดนะครับ อยากจะซื้อปลาซื้อผักซื้ออะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะ Socialize กับแม่ค้า หรือว่าซื้อของซื้ออะไรเนี่ยได้เลยนะครับผม ซึ่ง Twitter ก็อาจจะเป็นแบบนั้นในอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่ง อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีเนี่ย Elon Musk เขาเป็นเจ้าพ่อของ Dogecoin นั่นเองนะครับ เพราะว่า ดังนั้นเนี่ยไม่ว่า Elon Musk จะทำอะไรนะครับ อย่างเช่นการเข้าซื้อ Twitter เนี่ย หลายคนที่เป็นแฟนคลับของ Elon Musk แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Dogecoin ด้วยเนี่ยเขาก็คงติดตามนะครับว่า Elon Musk เนี่ยจะลงทุนอะไรเนี่ยต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าซื้อ Twitter นั่นเองนะครับ ซึ่ง Elon Musk เขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะ สร้าง Twitter ให้เป็นแหล่ง Marketplace ของ Digital Asset ซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่าจะใช้ Dogecoin เป็นจุดศูนย์กลางหลักในการซื้อขายแลกเปลี่ยน Digital Asset นะครับ แต่ ผู้คนเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่าเอ๊ะ Dogecoin เนี่ยอาจจะเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ซื้อขายในแพลตฟอร์มเอ่อ Twitter นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆนะครับว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะเป็นเหรียญตัวกลางในการซื้อขายพวก เอ็น เอฟ ที หรือว่า Digital Asset หรือว่าสินค้าต่างๆใน Twitter ก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็เลย เป็นเหตุผลที่ทำให้ ราคาของเหรียญ Dogecoin เนี่ยพุ่งสูงขึ้น เอ่อเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็พุ่งสูงไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟกันในช่วงปัจจุบัน นะครับผม ซึ่งกราฟในช่วงปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูจากราคานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบเส้นพวกนี้ออกไปก่อน ถ้าดูจากราคาเนี่ย ราคาก็พุ่ง จากจุดประมาณโซนเกือบต่ำสุดเลยนะนี่โซนด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งพุ่งจากประมาณราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหรียญไปสู่ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะคิดดังนี้นะครับ ถ้าใครใช้ TradingView ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ นะครับ กดราคาช่วงนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป โอ้ผิดทาง ต้องลากลูกศรขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากไปที่ราคาสูงสุด แล้วก็ เอาฐานไว้ราคาที่ตอนที่กำลังพุ่งนะครับ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ราคาก็พุ่งไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลหลักมาจาก การเข้าซื้อ Twitter ของ Elon Musk นะครับ ซึ่งถ้ามองในเชิงเทคนิคเนี่ย เราจะสามารถที่จะเข้าซื้อได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก time frame ใหญ่ time frame day เนี่ย ถ้าเราตีเส้นเนี่ย กราฟก็ได้ทำการ break out trend ขาลงแล้วนะครับ หมายถึงว่าเบรกขึ้นนั่นเองนะครับ นี่กราฟก็ ตอนแรกเนี่ยกราฟก็ ชนเส้น trend line เหมือนเหมือนว่ากราฟเนี่ยกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่กลับไม่ผ่าน แบบว่าโซนแนวต้านนั่นเองนะครับ ซึ่งกราฟก็กลับลงมานะครับ กลับไปชนเส้น trend line นะครับ และไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่า high เดิมก็คือ high นี้นะครับ กราฟก็กลับลงมาอีก นะครับ ซึ่งราคาก็ ไปอยู่ในจุดต่ำสุดนะครับ จากนั้นก็ราคาก็ sideway นานพอสมควรเลยนะ แบบว่าหลายเดือนเลยนะครับ ซึ่งมาในช่วง เดือนตุลา พฤศจิกาประมาณเดือนโซนนี้แหละครับ ราคาก็กลับมาพุ่งอีกครั้งเพราะว่าการซื้อ Twitter ของ Elon Musk นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ย ถามว่าสามารถที่จะซื้อได้ไหม นะครับ ซึ่งราคาก็เพื่อนๆก็คงทราบกันแล้วนะครับว่า ราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ผ่านโซนแนวต้านโซนนี้ได้นะครับ นี่โซนนี้ ไม่สามารถที่จะทำ high ที่สูงกว่าเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็นเส้นดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นว่าราคาเนี่ยทำ high สูงกว่าเดิมไม่ได้นะครับ นี่ผมเลือก high นี้นะ high โซนนี้นะครับ ถ้ากดปั๊บนี่ราคาไม่สามารถที่จะ ไปแตะไปถึงโซนเส้นก็ไม่ถึงนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็อาจจะบ่งบอกได้นะครับ ว่าราคาก็อาจจะยังไม่พุ่งไปณตอนนี้นะช่วง ในช่วงเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง ราคาก็อาจจะ sideway ไปนานพอสมควรนะครับ ถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ย แล้วถ้าดูใน โซนการซื้อล่ะ ถ้าโซนการซื้อผมจะใช้ Fibo นะครับ Fibo ก็วัดใน โซนเป็นโซนนี้แล้วกันนะครับ โซนที่แตะเส้น trend line นะครับ ผมก็จะวัดขึ้นไปจากศูนย์ที่ low แล้วก็เอาร้อยไปไว้ที่ high เอาขออภัยครับ เอาร้อยไว้ที่ low แล้วก็เอาศูนย์ไปที่ high นะครับ ซึ่งราคาก็ พุ่งขึ้นไป นะครับ โซนนี้ ราคาก็กลับ pull back ลงมา ในโซน เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งราคาก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้นะ ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยจะพุ่งไปอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถ้าดูจากแรงซื้อเนี่ย ถ้าแรงซื้อ ค่อนข้างที่จะพุ่งไปแรงนะครับ แล้วก็กลับลงมา ถ้าแรงซื้อเยอะเนี่ย ราคาควรจะกลับมาอยู่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคากลับทะลุโซนลง โซน โซนพวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาอยู่ที่ โซนประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยก็อาจจะบ่งบอกได้นะครับว่า volume ซื้อขาย ยังไม่ได้มากพอที่จะชนะแรง แรงเอ่อขออภัยครับ volume ซื้อยังไม่สามารถที่จะชนะแรงขายนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาก็อาจจะยังไม่ทะลุโซนแนวต้าน ในเร็วๆนี้นะครับ ราคาก็อาจจะยัง sideway ออกข้างไปอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเราก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับแต่ถ้าดูใน time frame สั้นกว่านี้ล่ะ เรามาดูกันสักหน่อยนะครับว่าราคาเนี่ยได้เบรกแนวต้านไปหรือยัง อันนี้จะเป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าเราตีเส้น trend line แนวต้านเนี่ย ราคาก็ได้ทำการ breakout ไปแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ราคาก็ sideway อยู่ ซึ่งถ้า ถ้าอยากจะให้ราคาเนี่ย เบรกแนวต้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้น trend line ขาขึ้นไปเนี่ย ราคาต้องทำ high สูงกว่า high นี้นะครับ high ที่ผมตีเส้นอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปอีก นี่ราคาต้องสูงกว่า high นี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยราคายัง sideway อยู่ในโซนนี้อยู่ นะครับ แต่ถ้าตีเส้น trend line แนวรับล่ะ ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาก็หลุดเส้น trend line แนวรับมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า ราคาเนี่ยจะทะลุขึ้นไปไหม หรือว่าจะกลับลงมานะครับ แต่ถ้าราคากลับลงมาเนี่ย ถ้าต่ำกว่าโซนนี้นะครับ ราคาอาจจะลงมาในโซนข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงในอนาคตเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามนะครับว่า ราคาจะทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปไหม ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็อาจจะกลับเป็นขาขึ้น อาจอาจจะเป็นเพียงระยะสั้นครับ ผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่นาน เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วง bear market อยู่ ดังนั้นก็ต้องรอ ในเรื่องของการ ในเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลโดยตรงกับพวกตลาดคริปโตแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องติดตามพวกเฟดด้วยว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปไหม ถ้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยตลาดคริปโตก็จะยังคงเป็น bear market อยู่นะครับ แต่ถ้าดอกเบี้ยเริ่มลดลงนะครับ เริ่มจะเริ่มที่จะ ลดอัตราดอกเบี้ยลดลง แล้วก็เงินเฟ้อลดลงไปด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคริปโตจะมากลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับผม ซึ่ง ถ้าพูดในส่วนของอนาคตของ Dogecoin เนี่ย ผมเชื่อว่า Dogecoin มีอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะว่า แน่นอนนะครับ เราก็ต้องติดตามข่าวเรื่องของ Twitter ด้วยนะครับ ว่าเขาจะนำเหรียญ Dogecoin มาเป็นสกุลเงินหลักไหม ในการซื้อขายเหรียญ เอ็น เอฟ ที หรือว่า พวกสินสินค้าต่างๆที่เป็น Digital Asset นะครับ ผมเชื่อว่า Dogecoin เนี่ยจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งในพวกเหรียญเนี่ยที่จะนำมาชำระแน่นอน ผมเชื่อว่า Elon Musk เนี่ยเขาเชื่อในเหรียญนี้นะครับ เขาจะนำเหรียญนี้เนี่ยมาใช้ในการซื้อขายแน่นอนนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม Elon Musk ติดตาม Twitter ติดตามดอกเบี้ย ติดตามพวกเงินเฟ้อต่างๆ จากทางสหรัฐนะครับ ซึ่งอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมารายงานเพื่อนๆอีกทีนะครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดตกหล่นอะไรไป หรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขอเพื่อนขออภัยเพื่อนมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนอยากให้ผมไปพูดถึงเหรียญไหนเนี่ยก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเหรียญนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยวิจารณ์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ